สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้คุณครูจะมาสอนวิธีการเขียนจำนวนนับในรูปกระจายนะคะ ซึ่งเมื่อนักเรียนดูวิดีโอสั้นๆของครูเรียบร้อยแล้ว คุณครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด การเขียนจำนวนนับในรูปการกระจายประมาณ ห้า ข้อนะคะ คุณครูจะสอนสัก สองตัวอย่าง ตัวอย่างแรกนะคะ สี่หมื่นสามพันสี่ร้อยยี่สิบ นะคะ ก็จะได้เป็น สี่ จำนวนแรกอยู่ในหลักหมื่นมีค่าเท่ากับ สี่หมื่น ก็มาเขียน สี่หมื่น บวกด้วย สาม อยู่ในหลักพันก็มีค่าเท่ากับ สามพัน นะคะ ต่อไป สี่ อยู่ในหลักร้อยก็มีค่าเท่ากับ สี่ร้อย สอง อยู่ในหลักสิบก็มีค่าเท่ากับ ยี่สิบ เขียนได้แบบนี้นะคะ บวกถัดไป สุดท้ายหลักหน่วยก็ศูนย์ก็ใส่ไปหรือเด็กๆอาจจะเขียนว่า สี่หมื่น บวก สามพัน บวก สี่ร้อย บวก ยี่สิบ เท่านี้ก็ไม่ผิดนะคะ มาดูตัวอย่างที่สองกันค่ะ อ่านว่าเด็กๆอ่านยังไงคะ อ่านว่า แปดหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยเอ็ด ถ้าจะเขียนในรูปกระจายก็จะได้เป็น แปดหมื่น บวก เก้าพัน บวก หนึ่งร้อย บวก ศูนย์ ในหลักสิบนะ เขียนยึดตำแหน่งเอาไว้ บวกหลักหน่วยคือ หนึ่ง ก็ใส่นะคะ หรือเด็กๆจะเขียนว่า แปดหมื่น บวกด้วย เก้าพัน บวกด้วย หนึ่งร้อย และบวกด้วย หนึ่ง ในหลักหน่วยก็ไม่ผิดนะคะ ดูสองตัวอย่างนี้แล้ว เด็กๆสามารถไปปรับใช้ในแบบฝึกหัดได้นะคะ สวัสดีค่ะ